สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสารสวนชวนคิดวันนี้นำข้อคิดจิตใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพสารที่จะเรียนฝากท่านในวันนี้นั้น อยากจะเรียนด้วยประเด็น ว่าในเรื่องโลกคือโรงละครนี่คือสารที่จะเรียนฝากท่านในวันนี้นั้นทำไมจึงต้อง พูดเรื่องของโลกคือโรงละคร เนื่องจากว่าชีวิตจริงมันก็เป็นอย่างนั้นท่านที่เคารพคำว่าโลกคือโรงละครเนี่ยมันหมายถึงว่าส่วนใหญ่ในโลกนี้นั้นมันจะตกอยู่ในบทบาทที่ เรียกกันว่าบทบาทสมมุติ นะบทบาทสมมุตินั่นแหละ คือคำว่าโลกคือโรงละครหมายความว่า มนุษย์ในโลกนี้ ล้วนแต่ต้อง ดูละครทำไมจึงต้องดูละครเนื่องจากว่ามันเต็มไปด้วยบทบาทสมมุติตัวละครทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ใน โรงภาพยนตร์นั่นนะครับเขาแสดงทั้งหมดนี่มันล้วนแต่เป็นการสมมุติ ละครคือการเล่นที่สมมุติไม่จริงนี่คำว่าละครคือการแสดงโดยสมมุติเพราะฉะนั้นเวลาเรา อยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ เรียนรู้บทบาทของโลกคือเรียนรู้ทั้งในแง่ของการ สมมุติ และก็ในเรื่องที่ไม่ต้องสมมุตินะครับ นั่นหมายความว่าชีวิตจริงของคนเรานั้นมันจำเป็นต้องเรียนรู้ ทั้ง การสมมุติและการไม่สมมุติ นะครับนั่นก็หมายความว่าความจริงในโลกนี้นั้นมันมีอยู่สองมิติ มิติแรกก็คือความจริงโดยสมมุติ เรียกว่าเป็นสัจจะเหมือนกันแต่ว่าเป็นการสมมุติ มิติที่สองนั้นเป็นความจริงโดยไม่สมมุติ เป็นความจริงโดยธรรมชาติความจริงโดยธรรมชาตินั้นไม่ต้องสมมุตินะครับ เรามาดูเรื่องที่ชีวิต จริงๆของคนเดี๋ยวนี้นั้นน่ะ อะไรบ้าง ที่เป็นการสมมุติ อะไรบ้าง ที่ไม่ต้องสมมุติ ชีวิตเราที่เราเห็นอยู่เดี๋ยวนี้มันเป็นการสมมุติ สมมุติให้เป็นคนนั้นสมมุติให้เป็นคนนี้ <laughs> แม้แต่ชื่อก็เป็นการสมมุติ ชื่อคนนั้นชื่อคนนี้ แม้แต่หญิงกับชายก็เป็นการสมมุติเป็นการสมมุติท่านอาจจะแย้งบอกว่า เป็นหญิงมันก็หญิงจริงเนี่ย ทำไมถึงว่าสมมุติเป็นชายมันก็ชายจริงเนี่ยทำไมถึงว่าสมมุติ ก็มันสมมุติ ให้เรียกว่าอย่างนี้ รูปร่างหน้าตาอย่างนี้แต่งกายอย่างนี้ ให้เป็นหญิงอย่างนี้ให้เป็นชายนั่นแหละคือการสมมุติ นะ <laughs> การสมมุติเป็นอย่างนั้นแต่ในกรอบครับถ้าไม่สมมุติมันก็ไม่รู้ว่าจะสื่อสารกันยังไง มันจะมีปัญหาเรื่องของการสื่อสาร เพราะฉะนั้นมันจึงต้องสมมุตินะครับ แม้แต่ สภาพชีวิต ความเป็นอยู่ หน้าที่การงานก็เป็นการสมมุติ ตัวอย่างเช่นบอกว่า คนนี้เป็นครูนะนี่ครูก็เป็นโดยสมมุติ <laughs> คนนี้ เป็นทหารนะ ก็เป็นการสมมุติ สมมุติตามหน้าที่ คือการสมมุติอันนี้เป็นการสมมุติตามหน้าที่ นี่คือการสมมุติท่านที่เคารพครับ มาดูอีก ถ้าหากว่า คนที่ออกจากบ้านจากเรือน ไปครองเพศเป็นนักบวชเป็นบรรพชิต โกนศีรษะนุ่งห่มสีเหลือง สมมุติ ให้เป็น ให้เป็นพระสงฆ์ <laughs> ถ้าอยู่ในบ้านในเรือน อย่าง เราเราท่านท่านเนี่ย ก็สมมติว่าเป็นคฤหัสถ์ เห็นไหมแม้แต่เป็น พระสงฆ์ก็เป็นการสมมุติ นี่คือสมมุตินะครับ ทีนี้ ประเด็นที่อยากจะเรียนฝากตรงนี้นั้นเนี่ยเมื่อมีการสมมุติ เราอย่าไปหลงสมมุติ อย่าไปหลงสมมุติ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ในโลกนี้ <laughs> มันหลงสมมุติเนี่ย <laughs> เมื่อหลงสมมุติปุ๊บ มันก็จะเกิดปัญหาตามมาแหละ ตัวอย่างเช่นว่า เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย ก็เป็นการสมมุตินะ สมมุติท่านอาจจะแย้งว่า สมมุติยังไงอ่ะมันก็เป็นพ่อจริงๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นลูกฉันฉันก็เป็นพ่อมันเนี่ยมันจะสมมุติยังไง สมมุติถ้าไม่สมมุติแล้วคุณจะสื่อสารยังไง คุณจะใช้คำพูดยังไงเพราะคำพูดทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสมมุติ นะ วันนี้สมมุติว่าชื่อเป็นนายก วันพรุ่งนี้ไปเปลี่ยนใหม่ละ เป็นนายขอ วันถัดไปเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นนายคอ มันก็เป็นสมมุติคนที่มีอายุมาก เป็น ผู้อาวุโส เรียกว่าอาวุโสมีอายุ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบถ้าเด็กๆเมื่อวานซืนเนี่ยมันมา ไม่เคารพ มันมาพูด ในลักษณะของ ไม่ให้เกียรติ คนแก่ๆก็จะหลงสมมุติสมมุติว่า หลงว่าฉันน่ะเป็นรุ่นปู่เธอนะ ทำไมเธอจึงไม่ให้เกียรติทำไมจึงมาพูดอย่างนี้ ไม่เคารพ ไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ไปหลงในสมมุติว่าตัวเองนั้น เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วเกิดความยึดถือ ยึดถือในการเกิดก่อน คำพูดเขาบอกว่าเออฉันน่ะ อาบน้ำร้อนนอนไฟมาก่อนนะอย่างนี้เป็นต้น เธอจะต้องรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ต้องรู้จัก ที่ต่ำที่สูง คำพูดเหล่านี้ ระวังมันจะเป็นคำพูดที่เกิดจากความ หลงสมมุติมันหลงสมมุติพอหลงสมมุติปุ๊บ ปัญหาตามมามันก็เกิดความทุกข์ เกิดความทุกข์ทางจิตทางใจขึ้นมา เห็นไหม เพราะนั้นในทางคำสอนพุทธศาสนาท่านจึงไม่ให้ยึดติดไม่ให้หลง ไม่ให้หลงสมมุติคนส่วนใหญ่มันหลงสมมุติเนี่ยเอาเมื่อกี้นี่พูดถึงแล้วว่าสมมุติมันมีทั้งสมมุติ แบบชาวบ้าน เรียกว่า จริงโดย โดยสมมุติ จริงเหมือนกันแหละแต่จริงโดยสมมุติ เห็นพระเดินไปเนี่ยนักบวชเดินไปเนี่ย ถามว่า เป็นพระจริงไหม มันก็จะ จริงโดยสมมุติก็ได้ อาจจะจริงโดย ไม่สมมุติก็ได้ <laughs> เอาทำไมพูดอย่างนั้นอ่ะทำไมเห็นพระทำไมถึงบอกว่ามีทั้งจริงโดยสมมุติและจริงโดยไม่สมมุติ คือมันมีทั้งพระสมมุติ แล้วก็พระ ไม่สมมุติ เอ้าพูดอย่างนี้ปุ๊บก็เริ่มงงแล้วสิ <laughs> พระแบบไหนไม่สมมุติล่ะ ถ้าพูดอย่างนี้จะต้องไปพูดถึงว่าพระล่ะมันมีอยู่สองประเภท คือพระที่ไปบวชเนี่ยเป็นพระโดยสมมุติประเภทที่หนึ่ง เรียกกันว่าสมมุติสงฆ์ ส่วนอีกประเภทหนึ่งเรียกว่าอริยสงฆ์ นี่มันจะ <laughs> มันจะมาแบ่งอย่างนี้ เอ้าแล้วคุณจะเอาอะไรไปจำแนกหรือว่าใครเป็นพระโดยสมมุติ ใครเป็นพระโดยไม่สมมุติซึ่งเรียกกันว่าพระอริยสงฆ์หรือพระอริยเจ้า อันนี้มันจะ มันจะต้องดูรายละเอียดส่วนลึกดูกิจวัตรของผู้ปฏิบัติ ถ้าหากว่าผู้ใด เพียงแต่ไป ออกจากบ้านแล้วไปนุ่งเหลืองห่มเหลือง เปลี่ยนไปแต่เรื่องของการแต่งกายอ่ะพูดง่ายๆ เอาผ้าเหลืองมา ห่อหุ้มกายแล้วก็ โกนศีรษะ เรียกว่า ครองเพศเป็นบรรพชิตน่ะ เปลี่ยนแต่ร่างกาย แต่ความรู้สึกทางด้านจิตใจไม่เปลี่ยน คือชาวบ้านทำยังไง ก็ยังทำไม่ต่างจากเขานัก ชาวบ้านคิดยังไงก็ยังคิดไม่ต่างจากเขานัก ชาวบ้านบอกว่าวันนี้จะไปทำมาหาเรื่องชีพอะไรนะจะไปทำมาหากินอะไรจะทำงานอะไรจึงจะมีเงินมีทองมาจับจ่ายใช้สอยมาเลี้ยงบุตรปัญญาเลี้ยงตัวเอง ถ้าคิดอย่างนั้นอยู่เนี่ยคิดแต่ไปหาเงินหาทองเหมือนชาวบ้านทั่วไปเนี่ย จับเงินจับทอง ได้มาแล้วก็มาสะสมเก็บฝากไว้ หรือบางทีก็ชาวบ้านถวายเงินมาก็เอาไป ลงทุนค้าขายซื้อสิ่งนั้นสิ่งนี้มามาขายเหมือนชาวบ้านเขาหรือไม่ก็ คิดที่จะเอาไปลงทุน ไปเล่นหุ้นอย่างนี้เป็นต้น พฤติกรรมอย่างนี้มันมันเป็นพฤติกรรมของชาวบ้าน เพราะนั้นถ้านักบวชคนไหนไปทำอย่างนี้นั้นแสดงว่าเขาบวชแต่กายแต่ใจเขาไม่บวช การบวชแต่กายแต่ใจไม่บวชนี่แหละเรียกกันว่าเป็นสงฆ์สมมุติ นะ <laughs> จะไปสวดเจริญภาวนาทำ สมาธิจิตอะไรแล้วแต่หวังใจให้คนมาศรัทธาแล้วเขาจะเอาลาภสักการะมายื่นมาถวายให้เนี่ย คือจิตคิดที่จะแสวงหาลาภสักการะ ไม่ได้คิดที่จะปฏิบัติจิตเพื่อที่จะให้หลุดพ้นจากความโลภความโกรธไม่ได้คิดที่จะหา สิ่งที่จะทำให้จิตใจปล่อยวางคือจิตไม่คิดสิ่งนั้นถ้าจิตไม่คิดสิ่งนั้นก็เป็นสงฆ์เหมือนกันเป็นพระเหมือนกันแต่เรียกว่าพระโดยสมมุติ เพราะนั้นคนในโลกส่วนใหญ่นี่ มักจะไปหลงสมมุติ แม้แต่ชาวบ้านเองก็แล้วแต่ก็หลงสมมุติเห็นว่าแต่งกายอย่างนั้นปุ๊บเออพระแหละพระแหละ อยากจะทำบุญ คือเห็นแต่หน้าแต่ตาเห็นแต่สีสันที่แต่งกายเขาก็บอกว่านั่นแหละคือพระ ตัวจริง แต่หารู้ไหมว่าอันนั้นแหละมันจะเป็นมายามาหลอก คุณได้อย่างง่ายดาย ถ้าคุณไม่รู้ให้ถ้าคุณไม่เรียนรู้ให้ลึก คุณก็จะไม่รู้มองแต่ภายนอกเขาเรียกว่ารู้แต่หน้าไม่รู้ใจ เพราะนั้นคนในสังคมปัจจุบันเนี่ยจึงถูกผู้ที่แต่งกายอย่างโน้นอย่างนี้มาหลอกลวงง่าย ถ้าเป็นชาวบ้านแต่งกายหรูหราหน่อยนั่งรถเบนซ์มาหน่อย เขาก็ว่าเอออันนี้มันได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองวะเนี่ย <laughs> ถ้าฝ่ายหญิงเห็นฝ่ายชายแต่งกายซะโก้หรูนั่งรถเบนซ์มาเนี่ยไม่จีบมาพูดมาคุย มาประเล้าประโลมก็เชื่ออย่างง่ายดายเพราะว่าคิดว่าเขามีฐานะมั่นคงคงจะเป็นข้าบดีเป็นเศรษฐี คงจะมา รักเราชอบเราจริงหรือมั้ง <laughs> ก็หลงกลเขาเลยเห็นเขาแต่งกายก็หลงกลเขา ตกไป ยื่นความรักให้เขาโดยง่ายดายสุดท้ายก็ กลายเป็นทาสของเขาเขาไปหลอกลวงไปโน่น <laughs> ไปโน่นไปนี่ ปุ่นปี้ไปหมดเลย นี่คือหลงสมมุติ เห็นรูปร่างหน้าตารู้หน้าไม่รู้ใจ ก็จะ ถูกหลอกอย่างนี้เช่นเดียวกันกับการไป ทำบุญสุนทานของชาวพุทธปัจจุบันเนี่ย เห็นแต่หน้าไม่รู้ใจเนี่ย ไม่ได้คิดให้รอบด้านว่าคนนั้นมีจริยวัตรยังไงปฏิบัติยังไง เป็นคนที่เคร่งอยู่ในหลักธรรมวินัยตามคำสอนขององค์พระศาสดาหรือไม่ไม่ได้เรียนรู้เห็นแต่รูปร่างหน้าตานุ่งห่มอย่างนี้แหละคือพระ นั่นระวังมันจะถูกหลอกลวงต้มตุ๋นได้ง่าย นะครับ ทีนี้ จะดูไงวะจะดูไงว่าว่าคนนั้นเป็นเป็นพระจริงไม่ใช่ เป็นสงฆ์จริงเป็นอริยสงฆ์ไม่เป็นสงฆ์สมมุติอันนี้แหละคือประเด็นที่จะเรียนฝากท่านในวันนี้ไปดูเบื้องต้นก่อน
ไปท่านที่เคารพ
พระที่เป็นพระ เป็นพระจริง จะพูดเรื่องพระจริงคำสอนของพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่ท่านสอนบอกว่าดีอยู่ที่ละพระอยู่ที่จริง นิพพานอยู่ที่ตายเสียก่อนตายดีอยู่ที่ละ ไม่ใช่ดีอยู่ที่ได้ คนสมัยนี้นี่ ถ้าได้เขาว่าดี มีเขาจึงนับว่าพี่น้อง นี่คือสังคมเป็นแบบนั้นเขาว่าถ้าได้ดีละว่าดีละ ใครเอาอะไรมาให้เนี่ยอย่างนักการเมืองอีกไม่กี่เดือนเขาจะ ยุบสภาเลือกตั้งใหม่เนี่ย ถ้ามีใครเอาทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆมาให้ โอ้ไอ้นี่มันดีอันนี้มันดี <laughs> คนให้มากเขาจะบอกว่าคนนั้นดีกว่า คนนี้ให้ร้อยให้สองร้อยมีคนมาให้ห้าร้อยบอกคนห้าร้อยดีกว่า คนมาให้ หกร้อยบอกคนหกร้อยดีกว่าคนมาให้พัน คนให้มากนั่นแหละคือคนดีกว่านี่คือสังคมเขา มองแบบนั้นว่า ได้นั่นแหละดีเป็นแนวความคิดของคนในสังคมมันเป็นเช่นนั้นนะครับทีนี้ประเด็นที่บอกว่า พระอยู่ที่จริงล่ะ ประเด็นที่บอกว่าพระอยู่ที่จริงนั้นหมายความว่า จริงในการปฏิบัติตาม บทบาทของตัวเอง จริงที่ว่านี่คือจริงตามคำปฏิญญาณ จริงตามคำอธิษฐาน จริงดังคำกล่าวในการบวช ว่าบวชนั้นต้องการที่จะไปศึกษาปฏิบัติตาม ตามคำสอนขององค์พระศาสดาเพื่อที่จะลดละจากความยึดมั่นถือมั่นไม่ยึดถือในเรื่องของอัตตาไม่ยึดถือเรื่องตัวตน ออกไปบวชคือจะต้องออกจากการ เป็นผู้ครองบ้านครองเรือน ไม่ไปยึดติดในสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นบุตรปัญญาสามีทรัพย์สินเงินทอง ออกไปจากสิ่งเหล่านี้ อย่างสิ้นเชิงเหมือนดังเจ้าชายสิทธัตถะ เสด็จออก ผนวดไปบวชนั่นแหละอันนั้นคือ สัจจะ ว่าจะต้องแสวงหาวิมุตติความหลุดพ้น แล้วเมื่ออธิษฐานว่าจะ หาทางหลุดพ้น ด้วยความสัจจะนั้นก็ทำอย่างขมักเขม้นด้วยความจริงใจไม่ลดละ บางครั้งบางคราว ก็ต้องทรมานพระองค์ที่เรียกกันว่าบำเพ็ญทุกขกิริยานั่นน่ะ สุดท้ายอธิษฐานจิตบอกว่านั่งตรงนี้ถ้าหากไม่บรรลุไม่หลุดพ้นจิตไม่ปล่อยวางไม่ บรรลุธรรมที่เรียกกันว่า โลกุตตรธรรม แม้ชีวิตนี้จะสิ้นไปก็จะไม่ลุกจากที่นี่ นั่งจนกว่าจะบรรลุอรหันตสัมมาสัมโพธิญาณนั่นคือ ปณิธานอันแน่วแน่ ผู้ที่ทำด้วยจิตอันแน่วแน่อย่างนี้นั่นแหละ เขาเรียกว่าพระอยู่ที่จริง ทีนี้ มาพูดถึงว่าพระจริงที่ว่านี้ ท่านก็จำแนกไว้เป็นสี่ระดับระดับแรกเบื้องต้นเรียกว่า พระโสดาบัน อันที่สองเรียกว่า สกทาคามี อันที่สามอันดับสามเรียกว่าอนาคามี อันดับที่สี่เรียกว่าอรหันต์ เพราะนั้นพระจริงเนี่ย จะเริ่มต้นขั้นต่ำก่อนคือโสดาบันก่อนนะฮะ สุดท้ายจึงจะเป็นพระอรหันต์ <coughs> เพราะฉะนั้น แม้จะมาอยู่ในก้าวแรกคือโสดาบันเนี่ยก็ถือว่าก้าวไปสู่ทางของพระนิพพานแล้วไปถูกทางแล้วคือระดับของโสดาบันโสดาบันนี่ไปดูได้ตรงไหน คุณสมบัติของพระโสดาบันเนี่ยมีอยู่สามประการคือสักกายทิฏฐิ คือสักกายทิฏฐิเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนอันนี้ต้องลด ต้องละวิจิกิจฉาไม่มีความลังเลสงสัยใน หลักปฏิบัติเพื่อที่จะทำตนให้ บรรลุถึงพระนิพพานวิจิกิจฉาจะต้องไม่มีความลังเลสงสัย ศิลปตปรามาส ศิลปตปรามาสนี่เป็นเรื่องของความโง่ความงมงาย หลงในเรื่องของความขลังความศักดิ์สิทธิ์เรื่อง ปาฏิหาริย์ต่างๆพวกนี้จะต้องเลิกละอย่างสิ้นเชิง อันนี้เป็นเพียงเบื้องต้นของผู้ที่จะเป็นพระจริง คนที่จะย่างเข้าไปสู่ประตูของความเป็นพระจริงเนี่ย จะต้อง ละสามอย่างนี้ได้ผู้ที่เดินไปอย่างนี้ ปฏิบัติอย่างนี้เพื่ออย่างนี้นั่นแหละนั่นแหละจึงจะเรียกกันว่าเป็นพระจริง มีปณิธานแน่วแน่ที่จะ แสวงหาวิมุตติทางหลุดพ้นอย่างแท้จริง อันนี้คือพระอยู่ที่จริงมุ่งสู่ปณิพานปณิพานคือหมด ความยึดมั่นถือมั่น สรรพสิ่งในโลก ปล่อยวางหมดสิ้น จิต หลุดลอยเหนืออยู่บนนู่นเหนือก้อนเมฆนู่น ไม่ยึดติดแม้ทั้งก้อนเมฆ เหนือไปหมดเลยก็เรียกว่าเหนือโลกบุคคลเหนือโลก คือเหนือความ ยึดติด อันนี้แหละ ที่บอกว่าเป็นพระจริง เพราะนั้น คนในโลกส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอย่างนักบวชในพุทธศาสนาใน นิกายที่เรียกกันว่าเถรวาทในสังคมเนี่ย ท่านบอกว่ามี นักบวชถึง สามสี่แสน ทั่วประเทศไทยเนี่ย ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใน สามสี่ แสนน่ะ มีพระจริง กี่เปอร์เซ็นต์มีพระจริงที่เป็นพระที่จะมุ่งไปสู่พระนิพพานเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์คิดว่าน่าจะไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ <laughs> นะนี่ นอกนั้นล่ะ นอกนั้นก็เป็นพระเหมือนกันแต่เป็นพระสมมุติเรียกกันว่า สงฆ์สมมุติปนี้สงฆ์สมมุติเนี่ยก็ยังมีอยู่สองระดับอีกสงฆ์สมมุติยังมีอยู่สองระดับอีกคือสงฆ์ในระดับสามัญชนที่เป็นปุถุชน คนธรรมดา ยังมีกิเลสทั่วไปเนี่ย นี่คือพวกหนึ่ง สงฆ์สมมุติอีกพวกหนึ่งเป็นสงฆ์ที่อยู่ในระดับที่เรียกกันว่าสาธุชน กัลยาณชน สาธุชนหรือกัลยาณชน สงฆ์พวกนี้ยังพอไหวยังพอกราบพอไหวคือยังไงก็ยังมีคนละอายแก่ใจอยู่แม้กิเลสยังไม่หมดแต่ก็อยู่ในภาวะที่สงฆ์เรียกกันว่า เป็นคนมีศีลมีธรรมพอสมควรอยู่ กิเลสยังไม่หมด ไม่ได้ทำเลอะเทอะอะไรมากมาย สงฆ์พวกนี้เขาเรียกกันว่าสงฆ์ที่เป็น กัลยาณชนสงฆ์ที่เป็นสาธุชนเป็นสงฆ์ที่ยังพอมีอยู่ในสังคม แต่อีกสงฆ์อีกพวกหนึ่งเป็นสมมุติ ดิบแท้ๆเลยเนี่ย ห่มแต่ผ้าเหลืองโกนศีรษะเฉยๆเนี่ย แต่ทำตน ออกนอกธรรมวินัยแบบตะพื้ตะพือ เหมือนอย่างที่เราเห็นมีข่าวเกลียวกราวทางสังคมเนี่ย เดี๋ยวก็ว่ามี พระ มีเงินทองหลายสิบล้าน ทำธุรกิจค้าขายเล่นหุ้นเล่นการพนันเล่นออนไลน์ แถมยังมีบุตร มีภรรยาซ่อนไว้หลายคน อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือเป็นสงฆ์แบบสมมุติชนิดที่กันว่าเลอะเทอะไป ทั่วไปหมดเลยจนเกิดวิกฤต ศรัทธาต่อ พี่น้อง ชาวพุทธ เพราะนั้นสงฆ์สมมุติก็ต้องมีสองระดับอย่างที่ว่านี้ นะครับ ท่านทั้งหลายก็ไปตรองดูเอง <laughs> ท่านที่เป็นชาวพุทธท่านไปตรองเองท่านจะถึงบำรุงทำนุบำรุงศาสนาให้มันมั่นคงในสังคมยังไงอ่ะ ท่านจะต้องเรียนรู้ด้วย ถือพุทธศาสนาจะต้องเรียนรู้ด้วย ไม่ใช่ถือตามธรรมเนียมถามถือตามประเพณีชาวบ้านพาทำยังไงปู่ย่าตาทวดสมัยเขาเกือกทำไงก็ทำอย่างนั้น โดยไม่ ศึกษาไม่เรียนรู้ไม่ตีตรองไม่พินิจไม่พิจารณาทำบุญโดยไม่เลือกเฟ้นเลยว่าใครเป็นพระจริงใครเป็นพระเทียมใครเป็นพระที่เลอะเทอะใครเป็นพระที่ ดีอยู่บ้างไม่ได้เลือกเลยเนี่ยอันนี้แหละมันจะเป็นปัญหา ต่อสังคม เรียนฝากท่านที่เคารพ นี่คือสารสวนชวนคิดบอกแล้วว่าสารนี้เป็นสารชวนคิดไปพินิจดู น่าจะให้ข้อคิดกับท่านที่สนใจติดตาม มีรักแฟน <laughs> เพจที่ติดตามมา ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามมาตลอดนะครับ หากจะช่วยแชร์ช่วยคอมเมนต์ด้วยก็จะเป็นสิ่งดี ขอขอบพระคุณทุกท่านในโอกาสนี้ ขอบพระคุณครับ